สวัสดีครับ นี่คือภาพความผูกพันระหว่างแม่กับลูก ซึ่งสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี้ยก็จะมีความผูกพันระหว่างแม่กับลูก เป็นความผูกพันที่ยิ่งใหญ่ ลองดูลูกแมวตัวนี้นะครับ น้องไม่รู้หรอกครับว่าอะไรคือความตาย น้องก็ไม่รู้ว่าแม่ตายไป แต่น้องก็ยังนอนข้างๆแม่ของน้องอยู่นะครับ ก็เป็นอะไรที่เราอึ้งมากเลยนะครับ ไม่อยากเชื่อว่าสัตว์จะมีความผูกพันได้ขนาดนี้นะครับ การที่เรามองเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วมันดูกันที่หัวใจนะครับว่าสัตว์เนี่ยก็มีความผูกพันเหมือนคนไม่ต่างจากคนเลยนะครับ มีความผูกพันมีความรักระหว่างแม่กับลูกไม่ต่างจากคนเลยนะครับ อ่ะ ให้เวลา 3 วินาทีกดหยุด แล้วก็ดูภาพนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะแคปหน้าจอ แล้วไปขยายดูก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะกินเวลา YouTube นาน จะให้เวลา 3 วิกดหยุดเนาะ 1 วิ 2 วิ 3 วิกดหยุดดูเองนะ ดูนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะแคปภาพก็ได้นะครับ จากนั้นจะขยายให้ดูนะครับ อย่างนี้ครับ ขยายอีกครับ เนี่ยครับ ไม่อยากจะเชื่อครับ คือน้องนอนพิงแม่ตัวเองอะครับ เนี่ยครับ สุดยอดไหม ก็แสดงว่าสัตว์เนี่ยนะครับ สรุปแล้วมีความผูกพันมีหัวใจเหมือนมนุษย์ทุกอย่างเลยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเคารพสัตว์ทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ต่างจากคนนะครับ